ความคิดนั้นอยู่ แต่ว่า 60 ปีผ่านไป บัดนี้ระบบนั้นเนี่ยได้พังลงแล้ว พอมันพังลงแล้วเนี่ยมันก็มีผู้ที่จะไปคิดระบบใหม่ขึ้นมาทดแทน และระบบใหม่ที่กำลังคิดนี้คิดโดยวัฒนธรรม ของ BRIC บราซิล รัสเซีย อินเดีย ไชน่าจะมีอิทธิพลต่อความระบบคิดนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะแน่นอนคนที่ไม่เป็นลูกหนี้เขานั้นมีสิทธิ์พูดได้มากกว่าส่วนคนเป็นลูกหนี้มีสิทธิ์พูดได้น้อยกว่า ไม่น่าเชื่อนะครับ 60 ปีผ่านไปสิ่งที่เขาเคยเป็นมหาอำนาจทางความคิดบัดนี้เนี่ยเขาค่อยๆเสื่อมสลายลงไปอย่างที่เขาเองไม่เขาไม่เต็มใจนะครับแต่เขาไม่มีทางเลือก เพราะฉะนั้นการที่จะมี more diversity การมีความหลากหลายให้กับตนเอง รวมไปถึงถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่จริงเราก็ พอเห็นอยู่แล้วว่าตลาดภายในประเทศก็กำลังโตขึ้นอย่างรวดเร็ว รวดเร็วในอัตราที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะว่าคนชั้นกลางของประเทศไทยได้โตขึ้นมาก เสียอย่างเดียวสำหรับคนชั้นกลางประเทศไทยคือโตในฐานะมนุษย์ลูกจ้าง มนุษย์เงินเดือนเพราะฉะนั้นแกไม่ได้มาในช่วงวันจันทร์ถึงวันพฤหัสแกจะโผล่มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งก็ตรงกับพี่อภิชาติที่อธิบายว่าเรามี room rate occupancy เต็มก็จริงแต่มักจะไปเต็มเอาในช่วงวันหยุดพอถึงวันธรรมดาก็หย่อนท้องช้าง แต่หย่อนท้องช้างช่วงกลุ่มนี้นั้นเนี่ย เราเชื่อว่าเทรนด์ของมันก็คือว่า ผู้คนกำลังจะใช้การเดินทางเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น ไม่ใช่แค่มุ่งหน้าไปเพื่อการพักผ่อน แต่ใช้การเดินทางเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ถ้า ผู้ประกอบการโรงแรมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนในท้องถิ่น จัดกิจกรรม ร่วมกันเพื่อทำให้ดึงดูด ให้ผู้ออกเดินทางมาจากบ้านของเขา มุ่งหน้ามาในพื้นที่นั้นเพื่อมาร่วมในกิจกรรมไม่ใช่แค่มาพักผ่อนเพราะถ้ามาพักผ่อนนั้นเนี่ยเขาจะมาด้วยนิยามว่าอยากมีกิจกรรมนะเพราะเขาไม่ต้องการรถติดเขาไม่ต้องการคนมากมายเขาไม่ต้องการแย่งกันกินแย่งกันจอดและแย่งกันเที่ยว แต่ถ้าหากว่าในญี่ปุ่นนั้นเนี่ยมันจะมีเทรนด์ของการสร้างกิจกรรมเมืองร่วมกับผู้ประกอบการ แล้วทำให้มีบรรยากาศของการน่าไป ร่วมกิจกรรมในเมืองนั้นอยู่สม่ำเสมอซึ่งบ้านเราเนี่ยในอดีตก็ทำกันมาสม่ำเสมอครับคือในเรื่องของการจัดนิทรรศเทศกาล วัฒนธรรมเชิงประเพณีแต่ส่วนใหญ่แล้วอันนั้นเนี่ยเมื่อจัดออกมาแล้วเนี่ยหน้าตามันเนี่ยมันพาเหรดเหมือนกันหมด เวลาเดินพาเหรดก็หน้าตาเหมือนกันหมดเนี่ยก็ไปเกณฑ์วัดเกณฑ์โรงเรียนเนี่ยมาช่วยกันเดิน มันก็ขาดความเป็นเอกลักษณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ สำคัญ อีกอันหนึ่งในส่วนนี้ก็คือว่า more identity สร้างเอกลักษณ์ให้กับพื้นที่ตัวเอง ไม่ใช่เห็นเขามีเราก็จะมีบ้าง แต่ต้องมีในสิ่งที่แตกต่างมีในสิ่งที่เป็น story to tell มีเรื่องเล่าแล้วทำให้เรื่องเล่านั้นเนี่ยนะครับ ด้วย more technology เมื่อกี้นั้นเนี่ย เรื่องเล่าไปปรากฏอยู่ในระบบออนไลน์เรื่องเล่าไปปรากฏอยู่กับ หนังสือนำเที่ยวสื่อนำเที่ยวต่างๆผมต้องขอบคุณเหมือนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับททท.ที่เมื่อครั้งที่ผมได้เคยพูดถึงว่าเราจะต้องมี more story to tell ททท.ได้ทำ Pocket Book เล่มใหม่ออกมาในปีนี้ที่บอกว่าชื่อเล่มว่าเล่าเรื่องเมืองน่ารัก อันนั้นก็จะช่วยทำให้เกิดการ มีเรื่องมี story ใหม่ๆขึ้นมาเล่า เพราะเรื่องเล่าของคนไทยกับเรื่องเล่าแบบฝรั่งนั้นเนี่ย มันมีวิธีคิดไม่เหมือนกัน เรื่องเล่าโรแมนติกแบบฝรั่งก็มีตั้งแต่เมืองเล็กๆตำบลเล็กๆในฝรั่งเศสที่ใครๆก็รู้สึกว่าอยากจะไปเพื่อจะเอาจดหมาย ไปวางไว้ที่กำแพงกำแพงหนึ่งเพราะมีเรื่องเล่าว่าอย่างนี้มีเรื่อง ผู้หญิงคนหนึ่งเขียนจดหมายถึงคนรัก แล้วก็กลายเป็นเรื่องเล่ากลายเป็น story ที่เราไม่เคยอ่านนะครับแต่ในกลุ่มฝรั่งเขารู้จักกันก็จะกลายเป็นความใฝ่ฝัน ของวัยรุ่นสุภาพสตรีที่อยากจะไปเมืองนั้น แล้วก็ไปกันตลอดเวลาด้วย แต่บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องเล่าของเราเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล่า รุ่นเก่าซึ่งไม่ได้ผิด แต่มันเหมาะสำหรับการอธิบายความกับคนรุ่นนั้นแต่พอคนรุ่นใหม่เข้าไปเนี่ยก็จะไม่รู้สึกความซาบซึ้งเกี่ยวกับเรื่องเล่าเหล่านั้นอีกต่อไป เว้นแต่จะมีวิธีในการเอาเรื่องนั้นเนี่ย ทำให้มุมภาษาการเล่าของมันเนี่ยเข้ากับ บรรยากาศรุ่นใหม่แล้วผมก็เชื่อว่าจริงๆทุกเมืองมีเรื่องเล่าทั้งนั้น แล้วมันทำให้น่าสนใจได้ แต่อย่าไปแต่งซี้ซั้วขึ้นมานะครับต้องทำให้มันเป็นของ originality มันต้องเป็นของจริงทุกเมืองมีที่มาที่ไปมีเรื่องเล่าแล้วทำให้คนรู้สึกอยากจะไปร่วมสัมผัสประสบการณ์นั้น นะครับ ถัดไป ก็จะเป็น more connectivity คือการ เชื่อมเกี่ยว มากขึ้นและผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้ภายใต้ช่วงระยะเวลาที่เรามีวิกฤตทางการเมืองมา 3-4 ปีนั้นผมเชื่อว่าผู้ประกอบการสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักแรมทุกแห่งนี้ก็สร้าง connectivity ใหม่ มากขึ้นเยอะทีเดียวเพราะเราต้องตื่นตัว แต่เชื่อเถอะครับว่า ไม่ว่าการเมืองจะเป็นยังไงต่อไปอีกเราความตื่นตัวนี้ต้องไม่ลดลงไป ท่านคงได้เห็นแล้วว่า ภาวะความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกนั้นเนี่ยมันทำให้สิ่งที่ไม่น่าเชื่อมันจะเกิดมันเกิดขึ้นได้เสมอในทางธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการเชื่อมเกี่ยว กับ กลุ่มผู้กู้อาสาสมัครกู้ภัยฝ่ายพลเรือนที่อยู่ในท้องที่ ซึ่งปกติแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องไปเชื่อมกับเขามากมายนักเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเชื่อมไว้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาจะเป็นผู้ที่ให้ทั้งการอบรมให้ความรู้ในเรื่องการฝึกซ้อมต่างๆให้กับบุคลากรของเรา รวมไปถึงเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆแล้ว นักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ไม่อยู่ในที่เดิมๆเขาอีกต่อไปเขามักจะไป ในที่ที่แปลกใหม่มากขึ้น เพราะเขาต้องการประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่าง ปัจจุบันจะสังเกตนะครับว่า คนที่ไปเขียนอะไรใน TripAdvisor นั้นเนี่ยเขาจะพยายาม บอกเล่าในประสบการณ์ที่แตกต่างจากที่เขาเคยได้รับ ตรงนี้เนี่ยทำให้ ผู้ประกอบการด้านสถานที่พักโรงแรมและผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยว จะเห็นว่าพลังของการโฆษณา เริ่มถูกท้าทายด้วยพลังของคำวิจารณ์ แล้วคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่ตัดสินใจวางแผนการเดินทางการท่องเที่ยวของเขาโดยเบสจากการเลือกคำวิจารณ์ คนวิจารณ์ว่าที่นี่ดีคนวิจารณ์ว่าที่นั่นไม่ดี มีแม้กระทั่งคนที่เอากล้องดิจิตอลเพราะปัจจุบันกล้องดิจิตอลมันมากับ สมาร์ทโฟนแล้วมันสามารถถ่ายรูปได้ดีมาก ก็ไปยืนอยู่บนเตียงแล้วก็ถ่ายลงมาจากมุมของเขาเพื่อจะบอกว่าห้องมันกว้างเท่านี้ และผู้ที่จะตัดสินใจไป ไม่ได้เลือกอยู่บนภาพถ่ายที่มาจากกล้อง ที่เลือกแล้วของช่างภาพมืออาชีพประจำโรงแรมเป็นคนถ่ายส่งไปให้ ในโบรชัวร์แต่เขาจะไปเลือกดูจากสิ่งที่ คนท่องเที่ยวทั่วๆไปเขาไปแล้วเขาเห็นอะไรแล้วเขาบอกอะไรกับเรามาหรือแม้กระทั่งการเข้าไปแล้ว concierge ของโรงแรม ผู้ที่ให้คำแนะนำ เดี๋ยวนี้ถูกคำถามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริการภายในโรงแรมมากนักแล้วเริ่มถามในเรื่องที่ห่างออกไปออกนอกอาคารไปแล้วไปไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วต้องการความรู้มากขึ้นเขาอาจจะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือแต่เขาต้องการความรู้มากขึ้นเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ที่ต้องมีสะสมไว้กับพนักงานเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยจึงสำคัญมากขึ้นอีก โลกรุ่นถัดไปเป็นโลกที่มันเป็นใช้ความรู้เข้มข้น ความรู้เข้มข้นนั้นเนี่ย ไม่สามารถติดอยู่ได้เฉพาะกับผู้บริหารแต่มันต้องอยู่กับเจ้าหน้าที่ front ด้วย เพราะเขาจำเป็นจะต้องมีความรู้ที่เราคาดหวังได้ว่านักท่องเที่ยวและผู้เดินทางแขกที่มาพักของเรานั้นเนี่ย อาจจะถาม เรื่อง108และนี่เป็นโอกาสในการบอก story to tell การเล่าเรื่องเมืองของเรา เล็กๆน้อยๆเพราะถ้าจะไปรอมัคคุเทศก์ช่วยเล่าให้ เขาเล่าบนรถ เราไม่รู้เลยว่าเขาเล่าเรื่องของเราเมื่อไหร่หรือยังไงถูกหรือไม่เราต้องหาโอกาสในการเล่าเรื่องเมืองของเราผมอนุมานว่าผู้ที่มาอยู่ในที่นี้นั้นเนี่ยมาจากต่างเมืองต่างพื้นที่พอสมควร เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะเล่าเรื่องของเราด้วยตัวของเราวิธีของเราแต่เป็นวิธีที่มีการตลาดเองนั้นเนี่ยจะกลายเป็นเสน่ห์สำคัญของเรา More mobile More mobile เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในไม่ช้า ระบบสมาร์ทโฟนซึ่งปัจจุบันเนี่ย ชาวต่างประเทศที่เดินทางในประเทศไทยและชาวไทยที่เดินทางในประเทศไทย ก็คือคนชั้นกลาง จะเป็นส่วนใหญ่และคนชั้นกลางส่วนใหญ่กำลังก้าวไปสู่สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนให้ข้อเสนอด้านแอปพลิเคชันใหม่ๆที่ถูกลงเรื่อยๆและมีประโยชน์เฉพาะมากขึ้นเรื่อยๆท่านจะเริ่มคุ้นเคยกับการที่คนเอา iPad ขึ้นมาเอา iPhone ขึ้นมาเอาสมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้วก็ถามว่าตัวเองเนี่ยรอบๆแถวเนี่ยมีร้านอาหาร ชื่ออะไร offer เมนูอะไร เพราะว่าตัวดิจิตอลนั้นเนี่ยมันช่วยทำให้ niche market มีพื้นที่ และมี guideline ของเขาเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆสมัยก่อนทุกอย่างมันต้องไปพึ่งกับ สื่อแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย ระบบออนไลน์และการให้ข้อมูลฟรีนั้นเนี่ย โดยกลุ่มที่เป็น niche ของเขาเองนั้นเนี่ยมันกำลังโตขึ้นอย่างรวดเร็วครับ เพราะว่าคนชั้นกลางรุ่นใหม่ ยิ่งอยู่ยิ่งเหงา เมื่อยิ่งเหงาเนี่ย เขาคบแนวดิ่งของเขาสมัยเก่าเนี่ยไม่ได้เพราะว่า ในระบบการบังคับบัญชาของเขานั้นเนี่ยต่างคนต่าง วัฒนธรรมต่างที่มาเขาจะ